ครับ วันนี้เราพามาชมไร่ดาวเรืองพร้อมด้วย ทะเลหมอกกันสวยงามนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ไร่ปู่รวมกันนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี้เป็นไร่ของน้าชัยนะครับ นี่ให้ชมบรรยากาศกันชัดๆ เรามากับ ลูกชายและลูกสาวนะครับ
หัวอะไรแล้ว
ตุ๊กกี้ มาแวว
โน่นลุงถ่ายรูปเกี่ยวโน่นบ๊ายบายที่บ๊ายบายบ๊ายบายป้าแลบ๊ายบายป้าหมวยที่
นี่เป็นนางสาวตุ๊กกี้ประจำห้วยลาบเรานะครับ
บ๊ายบา ย หรือว่าได้ยินเสียงใครแวดแวด
โน่น
โน่นโน่นโน่นย่าเรียกเงินเก็บ
ปู่กับย่าอยู่ด้านนู้นนะครับ โอ้เสียงเอ้าเอ้าอ่ะ
ย่าก็ปูเด็ดดอกเด็ดยอดนู่น
โอ้วันนี้มันมีหมอกไง ตื่นมาเห็นโอ้สวย
เมื่อเช้านะมองจากบ้านมาทางกลางทุ่งนะไม่เห็นเลย ข่าวเถือกไปหมดเลย
สายไปหน่อย มันนะแจ๊กกันนะรีมั้งเนี่ย
อันนั้นก็ดาวเรืองรุ่นเล็กกำลังเท่ากับไอ้นู่นแหละเท่ากับของปู่ของย่าเลย
อ๋อ นู่นกำลังฉีดยาดาวเรืองกันนะครับ
พี่เก็บไม่ใส่หมวกมาน้ำค้างลงหัว
พ่อหรือบอกแค่
นู่นไงโผล่มานู่นแล้ว ปู่โผล่หน้ามาให้เห็นนู่น
โน่นปู่อยู่โน่นโน่น นี่เป็นปู่รวมนะครับ
อีนั่นออกที่หลังดอกโต แต่ต้องเดินไปทางงูแหละตรงนี้มันเป็นขี้โคลน
ไล่น้ำไว้ไง
น้ำเข้ายังเปียกอยู่เลยต้องเดินไปบนถนนแล้วก็ลงทางงูนผีทางงูนก็